อยากรู้ว่ามันไหลผ่านจังหวัดไหนมาบ้างเนาะผ่านไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงครับ และอีกอย่างเนาะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะผมจะได้มีแรงใจในการทำคลิปนะครับ อย่ามัวรอช้าครับ ไปชมคลิปกันเลย ตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่ริมแม่น้ำน่านนะครับ แม่น้ำน่าน ชื่อนี้ถ้าเกิดใครได้ยินใครก็ คิดว่าก็ต้องรู้จักครับ แต่ผมคิดว่า เราเคยเห็นแต่แม่น้ำเนาะเราก็อยากจะรู้ว่าต้นกำเนิดมันเป็นยังไงตัวผมเองผมก็ยังไม่เคยไปเนาะ แล้วอยากรู้ว่ามันไหลผ่านจังหวัดไหนมาบ้างเนาะผ่านไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรื่องของเรื่องครับ ผมเป็นคนขี้สงสัยเนาะผมก็อยากจะรู้ว่า แม่น้ำน่านเนี่ยครับ มันไหลมาจากไหนเนาะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ผมก็ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรครับ แต่ผมสงสัยเนาะ ด้วยความที่อยากรู้ของผมนะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลในแอปแผนที่นะครับ ผมก็อยากจะรู้ว่าแม่น้ำน่านนะครับ ไหลมาจากตรงไหนผ่านจุดไหนบ้าง ผมก็ไปดูช็อตต่อช็อตเลยนะครับ ไปดูเส้นทาง ที่แม่น้ำน่านไหลผ่านนะครับ ผมไปดูมา แล้วก็ได้มาก็ประมาณนี้นะครับ บางช่วงบางตอนนะครับ ผมก็อาจจะมีภาพบ้างหรือไม่มีภาพบ้างนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ไปทุกที่เนาะแต่ผมก็หาให้ได้มากที่สุดนะครับผมพยายามหาข้อมูลหาภาพหาอะไรต่างๆ ให้มันได้มากที่สุดนะครับแม่น้ำน่านนะครับ ก็มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาหลวงพระบางนะครับ แต่ผมจะเอาต้นกำเนิดเอาเฉพาะในประเทศไทยเนาะต้นกำเนิดของแม่น้ำน่านนะครับ ก็จะอยู่ที่ตำบลบ่อเกลือเหนืออำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ แม่น้ำน่านนะครับ ไหลผ่านหลายจังหวัดผ่านสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าผ่านจังหวัดไหนบ้าง แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเผื่อใครอยากจะไปเที่ยวนะครับ แม่น้ำน่านนะครับ ไหลผ่านหลายจังหวัดเลย ผ่านจังหวัดดังนี้นะครับแม่น้ำน่านนะครับ ต้นกำเนิดอยู่ที่ตำบลบ่อเกลือ จังหวัดน่านนะครับ แม่น้ำน่านนะครับ ไหลผ่านตำบลห้วยโกน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านนะครับ จากนั้นแม่น้ำน่านก็จะไหลผ่าน ตำบลและอำเภอทุ่งช้างนะครับ ทุ่งช้างนี่ก็น่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนาะแต่ว่าผมยังไม่เคยไปเนาะ จากนั้นนะครับ แม่น้ำน่านก็จะไหลผ่าน ตำบลเชียงคานอำเภอเชียงกลางนะครับ จังหวัดน่านอำเภอเชียงกลางนะครับ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยว หาดสองแควแล้วก็แก่งสมาเก้าบ้างนะครับน้ำน่านนะครับ ก็ยังไหลผ่านอำเภอปัวอำเภอท่าวังผา แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ สถานที่ที่ผมจะแนะนำเลยนะครับ อันนี้ที่แม่น้ำน่านไหลผ่านเนาะเป็นสถานที่ยอดฮิตนะครับ ก็คืออำเภอภูเพียง จังหวัดน่านก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอำเภอภูเพียงนะครับ ก็มีสถานที่ยอดฮิตเลยก็คือ วัดศรีบุญเรืองนะครับ หาดป่าหาด วัดภูมินทร์ศาลหลักเมืองจังหวัดน่านนะครับ วัดมิ่งเมืองนะครับ แล้วก็วัดศรีพันต้นนะครับ แม่น้ำน่านนะครับ ก็จะไหลผ่านที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวก็คือเป็นจุดชมวิวเนาะจุดชมวิววัดคือเวียงจากนั้นนะครับ แม่น้ำน่านก็จะไหลผ่านตำบลศรีสะเกษอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเนาะอำเภอนาน้อยนะครับ ก็จะมีอุทยานแห่งชาติศรีน่าน ดอยเสมอดาวแล้วก็แก่งหลวงนะครับ สถานที่ดังกล่าวที่ผมพูดมานะครับเผื่อใครผ่านไปก็แวะไปเที่ยวเนาะ แต่ตัวผมเองบางสถานที่ผมยังไม่เคยไปเลยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ แม่น้ำน่านก็จะไหลผ่านตำบลนาทนุงอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็คืออุทยานแห่งชาติปากนาย แล้วก็มีแหล่งประมงบ้านปากนายเนาะที่ผมไปข้ามเรือยนต์กันนะครับ ที่ผมไปข้ามฟากเนาะ ครับเดี๋ยวผมเอามอเตอร์ไซค์ไปขึ้นโป๊ะก่อนนะครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับ ของแหล่งประมงปากนายนะครับ ส่วนนี้ก็คือโป๊ะที่ผมเอามอเตอร์ไซค์ไปขึ้นแล้วนะครับ ถ้าใครเคยชมคลิปเก่าๆของขวัญทราเวลแมนนะครับ ก็จะทราบดีเนาะว่าทริปที่ผมไปน่านนะครับ ขากลับผมก็กลับมาทางนาน้อยนาหมื่นเนี่ยนะครับ แล้วก็ข้ามประมงปากนาย ข้ามมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ถือว่าย่นระยะทางได้เลย คือไม่ต้องผ่านตัวจังหวัดแพร่นะครับ มันก็ย่นระยะกว่ากันได้เยอะเลยครับ จากนั้นนะครับ แม่น้ำน่านก็จะไหลผ่านตำบลท่าปาอำเภอท่าปาจังหวัดอุตรดิตถ์เนาะ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีเขื่อนดิน แล้วก็อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน และก็เขื่อนสิริกิติ์ที่ผมไปเที่ยวมาเนาะ ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ ไปดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้นะครับ ผมทำไว้แล้ว ต่อจากนั้นนะครับ แม่น้ำน่านก็จะไหลมาตามเส้นทางต่างๆนะครับ มาถึงที่เขื่อนผาจุกครับ เขื่อนผาจุกนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลผาจุกอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ใครสนใจก็ไปเที่ยวได้นะครับ ที่เราเห็นนี่ก็คือแม่น้ำน่านนะครับ สมัยก่อน แถวนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่รกร้างเนาะเป็นป่าพุทราเต็มเลยนะครับ สอบถามจากเจ้าถิ่นเนาะ นี่นะครับ ก่อนที่จะมีเขื่อนผาจุกนะครับ มานะครับ แม่น้ำน่านก็จะไหลผ่านอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงนะครับ ก็จะมีวัดคุ้งตะเภาเนาะแล้วก็อุโมงค์วังสีสูบนะครับ อันที่จริงอ่ะในตัวเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์อ่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลย ผมทำคลิปไว้ครับ ใครอยากรู้ว่าอุตรดิตถ์มีที่เที่ยวอะไรมั่งเนาะไปดูคลิปที่ผมทำไว้นะครับ ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ แม่น้ำน่านก็จะไหลผ่านที่ตำบลบ้านดาราอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็มีชุมทางบ้านดาราและก็สะพานปรมินทร์นะครับ ผมก็เคยไปเที่ยวมาแล้ว อันนี้สวยครับ โอเคเลย ต่อมานะครับ แม่น้ำน่านก็จะไหลผ่านเขตจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็มีบนพรหมพิรามอำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวเนาะก็เป็นเขื่อนนเรศวรกับจุดลงเล่นน้ำคุ้งเตาเหล้านะครับ ต่อจากนั้นครับ แม่น้ำน่านก็จะไหลผ่านอำเภอเมืองเนาะ ส่วนอำเภอเมืองเนี่ยครับสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก สถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็มีเยอะมากเลย ก็มียกตัวอย่างเช่น วัดใหญ่ วัดราชบูรณะ พระราชวังจันทร์นะครับ วัดจุฬามณี วัดจันทร์ตะวันออก วัดจันทร์ตะวันตกนะครับ เป็นต้น อันที่จริงอ่ะ สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพิษณุโลกอ่ะมีเยอะเลยนะครับ เที่ยววันเดียวไม่หมดนะครับ ต้องมาหลาย ๆ วันครับ ต่อจากนั้นนะครับ แม่น้ำน่านก็จะไหลผ่านตำบลวังน้ำคูอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเนาะ ก็คือ สถานที่ท่องเที่ยวก็คือ จุดที่แคบที่สุดของแม่น้ำน่านนะครับ ซึ่งจุดที่แคบที่สุดของแม่น้ำน่านนะครับ ผมเคยทำตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มทำช่องใหม่ๆเลยนะครับ แต่ภาพเนื้อหาอะไรมันอาจจะน้อยเนาะใครสนใจที่จะไปก็ไปได้นะครับ จุดที่แคบที่สุดของแม่น้ำน่านนะครับ อยู่ตำบลวังน้ำคูอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แนะนำนะครับ เอามอไซค์ไปดีกว่า ถ้ารถยนต์มันเข้าไม่ถึงครับ ถ้าเราเดินเราต้องเดินเข้าไปไกลพอสมควรเลยครับ วิวจุดที่แคบที่สุดของแม่น้ำน่านนะครับ สวยเลยครับ บอกเลยครับ ผมไปมาแล้ว ต่อมานะครับ แม่น้ำน่านก็จะไหลผ่านอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็มีวัดท่าหลวง สกายวอล์กพิจิตรแล้วก็สถานีรถไฟพิจิตรนะครับ เป็นต้น จากนั้นนะครับ แม่น้ำน่านก็จะไหลผ่านไปตามเส้นทางต่างๆเนาะ ผ่านหลายอำเภอนะครับ แม่น้ำน่านนะครับ ก็ไหลผ่านตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งณจุดนี้นะครับ แม่น้ำน่านกับแม่น้ำปิงนะครับ ไหลมาบรรจบกันกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อาจกล่าวได้เลยนะครับ ว่าแม่น้ำน่านเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเนาะ ทำไมผมถึงพูดว่าแม่น้ำน่านนะครับ เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเนาะก็ไหลผ่านถึง 5 จังหวัดเลยนะครับ ก็จะมีจังหวัดน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร แล้วก็จังหวัดนครสวรรค์นะครับ รวมเส้นทางของแม่น้ำน่านนะครับ ทั้งหมดเนาะ เป็นระยะทางถึง 740 กิโลเมตรเลยนะครับ ระยะทางยาวต้อง 740 กิโลเมตรอย่างเงี้ยครับ ไม่ยาวได้ไงเนาะคลิปนี้นะครับ ก็เกิดจากความสงสัยของผมจริง ๆ เลยนะครับ ผมก็คิดว่าหลายคนก็คงจะสงสัยเหมือนที่ผมสงสัยนะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเผื่อเป็นความรู้ให้ทุกท่านที่อยากจะรู้นะครับ ว่า เส้นทางของแม่น้ำน่านไหลผ่านที่ไหนบ้างเนาะคลิปของขวัญทราเวลแมนก็ประมาณนี้แหละครับทำกันแบบบ้านๆแบบง่ายๆเนาะคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวหรือผมจะไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างๆ หรือผมจะเอาสาระดีๆ มาให้ทุกท่านนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนาะอยากให้ทุกท่านติดตามรับชมทุกคลิปของผมนะครับรอชมคลิปหน้านะครับ ไปก่อนครับบ๊ายบาย